เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเบ็คนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับ Ford Auto Gallery นะครับ สาขาปทุมธานีครับผม ข้างหลังด้านหลังผมวันนี้นะครับ จะเป็น Ford Ranger Raptor นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสีพิเศษเป็นสีเทาแลมโบนะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ สิบ สปีด เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ โอเค เอาละครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ เริ่มที่ตัวกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าเดิมของ Raptor นะครับ เป็น ฟอนต์ F O R D สีดำครับ ดุๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็สวยอยู่แล้วครับอันนี้ ระบบไฟนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะครับ พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ แล้วลงมานะครับ เป็นชุดหน้ากันชนหน้าเป็นของ Hamer นะครับ ชุดกันชนหน้า Hamer นี่คือจะมี ห่วงมาให้สีแดงเป็นห่วงลากจูงนะครับ สองอันแบบนี้ แล้วเป็นเหล็กแท้ๆของ Hamer นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกก็ ยังติดเข้าไปได้เหมือนเดิมนะฮะ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีแข้งนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราขับเนี่ย มันมันจะกันหินกันอะไรเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ เดิมๆเนี่ยก็จะมี ห่วงล่างมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ ของเดิมๆของรถเขา แล้วต่อไปมาดูกันที่ โช้คนะครับ เป็น โช้คปีกนกนะครับของ Fox นะครับ มีระบบบายพาสภายในพร้อมด้วยโครงเหล็กนะฮะ กันโคลงอย่างดีนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ โอเค มาดูด้านข้างกันบ้างฮะ ด้านข้างก็เป็นล้อเดิมนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับยาง บี เอส Goodrich นะครับ ยาง All Terrain นะครับ สามารถวิ่งได้ดีทั้งทุกสภาพถนนนะครับ นี่ก็เดิมๆนะครับ คิ้วล้อเนี่ยก็เดิมๆนะครับ มาจากโรงงานนะครับ หก นิ้วไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ระบายอากาศนะครับ คล้ายๆกับครีบฉลามนะครับ อันนี้ เอาไว้สำหรับระบายอากาศนะครับ เพิ่มความสวยงามเข้าไปด้วย ต่อไปนะครับ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างอันนี้เป็นของ Raptor ของแท้ตรงรุ่นติดมาจากโรงงานนะครับ เป็นอลูมิเนียม พ่นเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้รับน้ำหนักได้เป็นร้อยๆกิโลนะครับ อันนี้ ต่อไปฟิล์มเซรามิก แล้วก็กันสาดนะครับ สี่ชิ้นสองข้างนี่ก็ติดเข้าไปให้นะฮะ มาดูที่ด้านด้านหลังกันบ้างครับผม ด้านหลังนี่ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ของ Raptor นะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรเยอะเท่าไหร่นะฮะ สติกเกอร์ด้านข้างคำว่า Raptor เป็นเอกลักษณ์มาจากโรงงานอย่างนี้อยู่แล้วครับ ต่อไปมาดูนี่ ด้านหลังกันบ้าง โลโก้คำว่า Raptor นี่ยังอยู่นะครับ เท่มาก อันนี้ สวยงามนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับของ Raptor เนี่ยฮะ ไอ้คำว่า Ford เนี่ยจะมีกล้องนะครับ ไว้สำหรับถอยหลัง ให้นะครับ จะมีในรุ่นของ Wildtrak แล้วก็เป็น Raptor นะครับ ขึ้นไปนะฮะ มาต่อมากันที่กันชนท้ายกันนะฮะ เป็นกันชนท้าย hamer เหมือนกันนะครับ เหมือนกับข้างหน้าเลย มี ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนมาให้ มีไฟถอย แอล อี ดี สองจุดนะครับ มีห่วงลากจูงสีแดงนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์นะฮะ สี่จุดนะครับ ยังอยู่นะครับ ติดไปให้เหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้ แต่ข้างหลังนี่ก็เป็นโช้คฟ็อกเหมือนกันนะฮะ เหมือนข้างหน้าเลยนะฮะ โช้คฟ็อกนะครับ แบบมี sub tank นะครับ อันนี้ ระบบบายพาสภายในพร้อมด้วยบัตรลิงก์นะครับ นี่ประมาณอย่างนี้เลย ภายนอก อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะฮะ แต่งแค่ นิดหน่อยก็ดุแล้วครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่พวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยของ Raptor นี่จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เหมือนพวงมาลัยรุ่นอื่นนะครับ แต่มันจะแตกต่างกับรุ่นอื่นยังไง นี่ครับ พวงมาลัยจะมีคำว่า Raptor อยู่ตรงนี้นะฮะ จะแตกต่างรุ่นอื่นแค่ตรงนี้นะฮะ ที่เหลือก็เหมือนเกินเหมือนได้เหมือนเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านี่คือข้อดีของมันคือมันจะเบามากนะครับ นี่เราสามารถใช้แค่สองนิ้วเนี่ยหมุนได้เลย แบบนี้ ยิ่งเราขับมีความเร็วมากเท่าไหร่ครับ พวงมาลัยมันจะยิ่งหน่วงตามความเร็วที่เราขับนะฮะ มันจะไม่ได้เบาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไป เป็นมัลติฟังก์ชันต่างๆบนพวงมาลัยนะครับ นี่ คำสั่งเสียงใช้งานภาษาไทยนะครับ โทรเข้าโทรออกนะฮะ แล้วก็ พวกเซตค่าต่างๆในการขับนะครับ อันนี้จะสามารถเซตได้ที่พวงมาลัยหมดเลยนะฮะ ต่อมามาดู เป็นหน้าจอมั่งครับ หน้าจอนี้ขนาด แปด นิ้วนะครับ เดิมๆจากโรงงานเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะฮะ สามารถต่อได้ทั้ง Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android นะครับ เล่น YouTube ได้ เปิด จี พี เอส ได้ ใช้งานได้สะดวกมากครับ เหมือนใช้เหมือนใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะ อันนี้ อ่า แล้วต่อไปมาดูคอนโซลหน้าครับ อันนี้จะจะเป็น เป็นหนังหมดเลยนะครับ แล้วเดินด้ายเป็นสีน้ำเงินทั้งคันนะครับ Raptor เนี่ย ประมาณนี้ แล้วต่อไปก็มาดูส่วนเบาะนะครับ เบาะ Raptor นะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ ทรงมันเหมือนว่าทรงสปอร์ตนะครับ อารมณ์เหมือนแบบว่าเบาะซิ่งนะ เบาะสายซิ่งหน่อยนะครับ จะมี มีโอบขึ้นมาตรงนี้นะ เหมือนเบาะซิ่งนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Raptor อยู่ตรงนี้ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนี่กว้างมากนะครับ นี่คันนี้นี่นั่งกันหกเจ็ดคนนี่นั่งได้ชิวๆเลยนะครับเนี่ย มันกว้างจริงๆนะฮะ ต่อไปมาดูกันที่ระบบเกียร์กันบ้างครับ อันเนี้ยตัว M เนี่ย เราสามารถเข้าเกียร์ M นะครับเนี่ย เข้าเป็นตัว M ไว้ดูที่หน้าจอนะครับ เนี่ย มันเข้าเข้าเกียร์ M ใช่ไหม แล้วเราก็สามารถ มันคือระบบแมนนวลนะครับ เราสามารถปรับเกียร์ได้เนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ยมันเป็นลบเป็นบวกเนี่ย เราสามารถปรับได้เลยครับ ว่าเราจะเนี่ย อ่ะ สมมติเกียร์สอง เกียร์สาม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลบ เราสามารถปรับได้อย่างนี้เลยนะครับ และอันนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สี่ล้อนะครับ สามารถปรับได้ที่ตรงนี้เลย และตัวนี้นะครับก็เป็นระบบลง เอ่อ เวลาเราสาม เราเราลงเขานะฮะ เราสามารถกดปุ่มเนี้ยเพื่อให้รถมันหน่วงน้ำหนักลงมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มไว้กดสำหรับป้องกันการลื่นไถลนะครับ ประมาณนี้
Diff lock
อืม อ่า โอเค ภายในก็จะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีนี่กระจกนี่ตัดแสงมาให้นะครับ กระจกตัดแสงนี่ก็จะมีตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะ ไฟนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์หน้านะครับ ไว้สำหรับตรวจจับ จะอยู่ประมาณนี้ โอเค ภายในก็จะประมาณนี้แล้วกันครับเอาละครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สอง นะครับ อันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะมาดูครับว่าผมจะเอา Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก่อนจะไปก่อนจบคลิปวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ